สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใช้ริบบิ้น2สีนะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ แบบไม่ง่ายเลยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2จะใช้อยู่ที่2สี แล้วก็เทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว85 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่8เส้นนะคะ ที่ความยาว22 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาว2หน้าในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4กดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้างดึงเอาเส้นที่3ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะคะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่างสอดเข้าตรงช่องนี้นะคะนี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ทีนี้เราก็จะกดกดจับจับให้กระชับได้เป็นฐาน8เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบนแล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาเอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมาเอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่3ด้านบนวางลงมาเอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่4ด้านบนวางลงมาเอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะเราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะเส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี่นะคะวางตรงช่องหน้าเส้นของเขานะคะจะได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะเส้นที่2จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็สอดลอดผ่านเส้นแรกนะให้ริบบิ้นออกมาตรงหน้าเส้นของเขานะคะวางตรงหน้าเส้นของเขานะค่อยๆดึงลงมานิดนึงนะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นที่2สวมเอาเส้นที่1ในลักษณะนี้นะคะนี่นะมองเห็นไหมคะ ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันแล้วก็สอดลอดผ่านตั้งแต่เส้นแรกเลยนะคะลอดผ่านมา ให้ออกตรงหน้าเส้นของเขานะคะค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะแล้วก็เส้นที่3นะคะจะสวมเอาทุกเส้นในลักษณะนี้นะคะให้ออกตรงหน้าเส้นของเขานี่นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันเลยนะสอดริบบิ้นตั้งแต่เส้นแรกเลยนะคะลอดผ่านลงมาเลยนะลอดผ่านทุกเส้นมาเลยค่ะ นี่นะค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะมองเห็นไหมคะสังเกตง่ายๆนะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้นะ ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย แล้วค่อยดึงลงมานะคะ นี่นะในแบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ให้ลอดผ่านมาออกตรงหน้าเส้นของเขานะ นะคะค่อยๆดึงลงมาค่ะ ในแบบนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดลอดผ่านช่องแรกมาเลยนะคะ แล้วค่อยดึงลงมาค่ะ นี่นะคะในแบบนี้ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นสอดเข้าตรงช่องแรกไล่เรียงมาเลยนะคะเพื่อมาออกตรงหน้าเส้นของเขานะ นะคะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะทีนี้เราก็จะมาไล่จับทุกเส้นนะคะให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ จับไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะทั้ง8เส้นนะ สังเกตง่ายๆนะคะแต่ละเส้นจะสวมเอาทุกเส้นเลยนะคะทั้ง8เส้นนะไล่เรียงลงมาเรื่อยๆนะคะ และเราก็จะค่อยๆจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ จับไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะ นี่นะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นะคะตัวนี้นะ8เส้นนี้นะคะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะ ลอดผ่าน3เส้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ1 2 3แบบนี้นะ แกะเทปกาวสองหน้าออกค่ะ ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ ตัดให้เท่ากันแบบนี้ทั้ง8คู่เลยค่ะ นี่นะคะพอเราตัดได้เท่ากันแบบนี้ทั้ง8คู่แล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะทีนี้เราจะสานริบบิ้นเป็นคู่นะคะนี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะ นี่นะคะ มองเห็นไหมคะค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ นะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8คู่8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ ริบบิ้นอาจจะดิ้นหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆทำไปนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง8คู่8เส้นแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะนี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นคู่นี้มานะคะจับริบบิ้นพับเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงด้านหลังเส้นถัดจากเส้นของเขานะนี่นะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะเรียงกลีบออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนี่นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงด้านหลังเส้นถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงลงมานะคะ ค่อยๆไล่เรียงมาค่ะ นี่นะคะในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็กลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะจับกลีบให้สวยงามเลยนะคะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกบุษบาสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วจะไม่พลาดคลิปดอกไม้สวยๆน่ารักน่ารักแบบใหม่ๆด้วยกันค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ